สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝาก1คันนะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ กับตัวนี้ครับ Toyota Soluna Vios นะครับ ปี 2013 เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ 249,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นี่เลยครับ ชมดูได้นะครับใช้งานง่ายดูแลสบายครับ เครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังนี่เลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครเครดิตดี ออกรถ0บาทได้เลยครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้ตลอดนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ อยากได้ใช้งานก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจดูได้ครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ โดยรวมสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องนะครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อนะครับ เอกสารครบใช้งานได้ดูแลสบายครับ นี่ครับ ไฟสวยๆสภาพดีๆนะครับ คันนี้แจ้งมาชัดเจนนะครับ เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้งาน มีแตะท้ายมานิดนึงนะครับ ไม่ใช่แบบหนักๆนะครับ แตะ เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ ดิสเบรกนะครับ ตัวนี้ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจดูได้ครับ รถพร้อมสวยๆแบบนี้นะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับได้ครับ อยู่มินบุรีนะครับ บิ๊กซี สุวินทวงศ์มินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจ พร้อมหรือไม่ชอบหรือเปล่า ลองตัดสินใจดูได้นะครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ งามมากๆนะครับสำหรับคันนี้ก็ลองพิจารณานะครับ ชอบก็มาเช็ค สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยครับ โทรได้ไลน์ได้ มีคลิปให้นะครับ มีวิดีโอรอบคันให้ด้วยครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ